ทองกันดีกว่านะคะทองก็คึกคักเลยนะคะ
ครับผม
กับคุณพวรรณ์ นววัฒนทรัพย์ประธานกรรมการบริษัท YLG Bullion International นะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณพวรรณ์ครับ
สวัสดีค่ะ คุณนงวดีและคุณพฤกษพงศ์ค่ะ
ค่ะคุณพวรรณ์รู้สึกทองนี่เมื่อวันศุกร์ดีดมา
ครับ
ยี่สิบ เหรียญได้ใช่ไหมคะคุณพวรรณ์คะ
<laughs>
ค่อนข้างเยอะอะค่ะ
ค่ะ
เอ่อทองคำเนี่ยหลังจากสามสัปดาห์ที่พยายามจะ break out พันเจ็ดร้อยสี่สิบกว่า แล้วก็ไม่สามารถ แล้วก็เพิ่งมาวันศุกร์ เอ่อ test พันเจ็ดร้อยสามสิบกว่าหลายรอบ แล้วก็เบรกขึ้นมาได้
อือหือ
ไปปิดตลาดอยู่ที่พันเจ็ดร้อยสี่สิบ ยู เอส ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์เช้าวันนี้แรงซื้อเห็นได้ชัดเจนนะนะคะ เปิดตลาดที่พันเจ็ดร้อยสี่สิบ ยู เอส ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์แล้วก็ไปทำ high ที่พันเจ็ดร้อยห้าสิบแปด ยู เอส ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ก็เกือบ ยี่สิบ เหรียญนะคะ
อือหือ
ก็ถือว่าเป็นเช้าที่ค่อนข้างสดใสสำหรับซีกเอเชียอาจจะเป็นเพราะว่าซีกจีนเนี่ยมีการซื้อกันเข้ามาค่อนข้างเยอะ เพราะว่าตอนตลาดเช้าน่าจะเป็นช่วงแถวเอเชียที่เป็นฝั่ง ซื้อกันเข้ามาหลักๆน่าจะมาจาก ความความ กลัวเกี่ยวกับ โควิดที่จะมีการระบาดรอบสอง เพราะว่าในจีนเมื่อวันที่ ยี่สิบ เนี่ยก็มี พบผู้ป่วยที่ติดเชื้ออีกประมาณ ยี่สิบ คน ซึ่งเขาก็ค่อนข้างที่จะเป็นห่วง แล้วก็ ทางซีกอเมริกาใต้เนี่ยก็มีการ โทษค่ะซีกอเมริกาตอนใต้นะคะก็มีการติดเชื้อขึ้นมาค่อนข้างเยอะ
ครับ
ถึง สามหมื่น ราย เพราะฉะนั้นเองเนี่ยนักลงทุนโดยส่วนใหญ่ก็เริ่มหันมาหาสินทรัพย์ที่ปลอดภัยอย่างทองคำก็ทยอยกันเข้ามากอบกับ ช่วงที่ล็อกดาวน์เมื่อสักเดือนสองเดือนก่อนที่ทางซีกจีนกับ ทางอินเดียมีการล็อกดาวน์เพราะฉะนั้นเนี่ยปริมาณการซื้อมีน้อยลง แต่พอหลังจากที่ทุกอย่างเริ่มกลับทางทางด้านจีนกับอเมริกาเริ่มเปิดตลาดกันแล้ว แล้วก็พบว่ามีการติดเชื้อในซีกอเมริกากับจีนเพิ่มขึ้น จึงทำให้นักลงทุนเริ่มหันกลับมาลงทุนในทองคำมากขึ้น มองค่ะว่าถ้าทองคำเนี่ยสามารถเบรกพันหกพันเจ็ดร้อยหกสิบห้า ยู เอส ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ซึ่งเป็นไฮเดิม ก็เชื่อว่าอนาคตของทองคำน่าจะค่อนข้างที่จะสดใสขึ้น แต่ถ้าที่พันหกเจ็ดร้อยหกสิบห้าไม่สามารถเบรกผ่านเรายังคงมองอยู่ในกรอบที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย จนถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบสี่ หกสิบห้า ยู เอส ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ถ้าเบรกไม่ผ่าน เมื่อเช้าไป test พัน เจ็ดร้อยห้าสิบแปด แล้วร่วงลงมา แต่ถ้าวันนี้ยังรักษาทรงเหนือระดับ
อืม
หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ไม่ได้ เรามองแล้วแนวรับแรกที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบ แล้วก็ หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบ ยู เอส ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ ซึ่งเป็นเอ่อแนวแนวรับซึ่งคิดว่าแข็งแกร่ง ถ้ายังคงยืนอยู่เหนือระดับ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ได้ นักลงทุนก็เอ่อนักวิเคราะห์โดยส่วนใหญ่ก็มองว่าโอกาสที่ทองคำเนี่ยจะไปต่อมีค่อนข้างสูง ก็จะมีเอ่อเอ่อการวิเคราะห์ของ Goldman Sachs ก็เคยคาดการณ์ไว้ว่าปีนี้เนี่ยจะเห็น หนึ่งพันหกร้อย หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ แล้วก็ หนึ่งพันแปดร้อย กลับมาปรับมุมมองว่าในระยะสามเดือนข้างหน้ามองที่ หนึ่งพันแปดร้อย หกเดือนข้างหน้า
อืม
หนึ่งพันเก้าร้อย แล้วก็สิบสองเดือนข้างหน้าที่ สองพัน ยู เอสดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์เพราะฉะนั้นก็บวกค่อนข้างสูง
โอ้ <chuckles>
แต่จริงๆแล้วปัจจัยหลักๆเนี่ยไม่มันก็อยู่ที่การควบคุมควบคุมเอ่อเอ่อการแพร่กระจายของไวรัสโควิด สิบเก้า ถ้าตัวนี้สามารถควบคุมได้หายามามาจัดการได้ก็เชื่อว่าโอกาสที่จะไปต่ออาจจะมีน้อยลง แต่ถ้ายังไม่สามารถควบคุมได้แล้วยังเป็นอย่างที่เป็นอยู่ ถ้าพบวันละ สามหมื่น ในในอเมริกาถือว่าค่อนข้างอันตราย เ
อืม
อืม
พราะฉะนั้นเองคงจะต้องดูอนาคตว่าการจัดการเอ่อเรื่องโควิด สิบเก้า ของอเมริกาเนี่ยสามารถจัดการได้ดีแค่ไหน หรือว่ามีการพบยาแล้วก็ผลิตยาขึ้นมาเพื่อแก้คนที่เป็นได้มากแค่ไหน ก็คงจะต้องปัจจัยเอ่อมองปัจจัยพื้นฐานอันนี้เป็นหลัก ส่วนสัปดาห์นี้เนี่ยจะมีตัวเลขหลักๆที่น่าติดตามเนี่ยอยู่ ตั้งแต่วันอังคารเนี่ยจะมีตัวเลขดัชนีผู้จัดการการจัดซื้อนะคะ
ค่ะ
ซึ่งตัวนี้ก็เป็นตัวหลักในวันอังคาร วันพุธจะมีการประกาศตัวเลขอัตรานโยบายทางด้านการเงินของกนง.ก็ต้องดูว่ากนง.เนี่ยจะมีการปรับ เอ่อการการลดอัตราดอกเบี้ยไหม แต่นักวิเคราะห์หลายหลายแบงก์ก็มีการประเมินว่ามีโอกาสที่จะปรับขึ้นปรับลดอัตราดอกเบี้ยได้ในก่อนสิ้นปี แต่ครั้งนี้เขาก็ประเมินว่าน่าจะไม่มีการเปลี่ยนแปลง ส่วนวันพฤหัสเนี่ยตัวเลขหลักที่เป็นไฮไลท์น่าจะเป็น จี ดี พี ไตรมาสสุดท้ายของของไตรมาสหนึ่งโทษค่ะ ครั้งสุดท้ายของไตรมาสหนึ่งซึ่งคาดการไว้ที่ลบห้า
ครับ
อือฮึ
ก็ดูว่ามากมากน้อยกว่าตรงนี้ไหม ถ้าดีขึ้นก็อาจจะเป็นตัวหนึ่งซึ่งกดดันถ้าน้อยลงก็จะเป็นตัวผลักดันได้ หลักๆวันศุกร์ตัวดัชนีการใช้จ่ายบุคคลพื้นฐาน Core พี ซี อี อันนี้เป็นปัจจัยหลักเลยนะคะ ถ้าตัวนี้เนี่ยครั้งที่แล้วอยู่ที่ลบ จุดสี่ และครั้งนี้คาดการณ์ที่ศูนย์ถ้ามากกว่าหรือน้อยกว่ามาก อันนี้จะเป็นตัว indicator หลักที่จะทำให้ทองคำเบรก พันหกร้อย เอ่อ พันเจ็ดร้อยหกสิบห้า หรือไม่ก็ลงมาอยู่ใน safe zone ก็คือรับต้าน พันเจ็ดร้อย ที่กับ พันเจ็ดร้อยหกสิบห้า ค่ะ
ค่ะ
อืม
เอาละค่ะวันนี้ต้องขอบคุณนะคะ
ขอบคุณมากครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับ